สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวรถที่วัดนะครับ พอดี พอดีขี่มาต่อภาษีแล้วก็มาซื้ออะไรด้วยนะครับ ก็พอดีมันแวะมาผ่านมาใกล้ ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับ นี่คือวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ อยู่อำเภอเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ถ้าท่านจะว่าอยู่กลางเมืองก็กลางเมืองอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าว่าอยู่ไม่กลางก็ไม่กลางเท่าไหร่นะครับ คือมันอยากจะออกมาทางบิ๊กซีทางประมาณนี้นะครับเทียนพรรษาก็มีนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรถก่อนนะครับ วันนี้มามาไกลเลย กลัวฝนตกก็เลยเอาถุงพลาสติกมาด้วยเผื่อว่าได้ใส่อะไรนะครับ วันนี้เรามารีวิวโซนิกนะครับ เป็นโซนิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี เครื่องดีภาษีหกเก้าเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ วันนี้มาต่อภาษีเป็นภาษีหกเก้านะครับ แล้วก็มาซื้ออะไรด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสแวะมารีวิวให้พี่น้องได้ชมด้วยนะครับโซนิกสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ รถเดิมๆนะครับ ชุดสีแท้ติดรถวงล้อแท้ติดรถสามจุดไม่เชื่อม ไม่เลื่อนไม่หอนไม่ควันนะครับ เป็นรถสวยๆใสๆเดิมๆนะครับระบบต่างๆก็ใช้งานได้ครบนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ เข็มไมล์ขึ้น เข็มน้ำมันขึ้น เรียกความร้อนก็ปกตินะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไฟต่ำไฟสูงใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับมันอยู่ในวัดผมก็เลยไม่บีบแตรนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ เข็มไมล์ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์น้ำมันก็ปกตินะครับ สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้ารถเดิมๆเครื่องเงียบๆนิ่มๆ ภาษีหกเก้าเลยนะครับไปต่อมาเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมย้ายรถก่อนอาจจะขวางทาง วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ โซนิคคันนี้นะครับ ราคาที่ลงไว้ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้มามาต่อภาษี หมดไปหกร้อยบาทนะครับ ก็ ก็จะรวมเป็น หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเป็นรถเดิมๆนะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ วันนี้มารีวิวที่วัดพระธาตุหนองบัว นะครับ อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นๆนะบ้างนะครับ รีวิวรีวิวรถจบแล้วนะครับรีวิวรถจบแล้วนะครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ นี่ก็เป็นตำนานหนึ่งนะครับ ของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เทียน พรรษาของวัดหนองบัวนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่ ใหญ่มากเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง ใครสนใจจะมาเที่ยวจะมาไหว้พระก็ มาได้นะครับ อยู่ไม่ห่างบขส.มากนะครับอยู่ห่างประมาณสักหนึ่งกิโลนี่แหละครับบขส.อุบลราชธานีนะครับ รถมาได้ทั่วไทยนะครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของเทียนพรรษานะครับ เดี๋ยวเราไป นมัสการพระธาตุกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ ข้างในนี่ว่ากันว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ในตำนานว่ากันไว้ว่าถ้าผู้ใดได้กราบพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธเจ้าเรานี่นะครับในชาติต่อไปจะไม่ตกนรกนะครับ ได้ได้ยินว่ากันว่าประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ว่าจะไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับอย่างเช่นว่าพระธาตุพนมอย่างนี้แหละครับ ในในฤดูกาลบุญเดือนสาม ก็จะมีพี่น้องไปไหว้พระธาตุพนมกันเยอะครับก็เนื่องจากว่าด้วยเหตุประการนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ขอผมได้ยินมาว่า ผู้ใด ได้กราบพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติถัดไปจากชาตินี้จะไม่ตกนรก ประมาณนี้นะครับพี่น้อง หรือหรือใครมีอะไรความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ชี้แนะได้นะครับ แต่ว่าผมผมคิดว่าผมจะได้ยินมาประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระบรม องค์พระธาตุกันนะครับ นี่นี่มีชื่อว่าพระธาตุหนองบัวนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการเช่นกันนะครับ สูสีกับพระธาตุพนมเลย นาค มีนาคสอง สองตนนะครับ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่มากพี่น้อง นาคสีเขียวกับนาคสีสีลุงทองนะครับ ตัวใหญ่จริงๆ สำหรับท่านใดที่สนใจรถนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้พูดคุยได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง และก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์น นะครับ ร้านช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ ซื้อรถได้รถนะครับ ใหญ่มากใหญ่จริงๆ ราคา อัปเดตล่าสุด ราคาอัปเดตล่าสุด หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยบารมีสูงส่งนะครับ เราเดินเข้ามามีก้อนเมฆมาบังเลยครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ นี่เป็นบริเวณรอบนอกขององค์พระธาตุนะครับ ใครจะมาไหว้ขอพร ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ขอพรกันก่อนนะครับ เราจะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องว่ายิ่งใหญ่ไหมครับ ก้อนเมฆมาบังพอดีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เรามากราบขอพรนะครับ มีประตูทั้งสี่ด้านสี่ทิศเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอกราบขอพรนิดนึงนะครับ ขอกราบขอพรก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กราบขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสิริมงคลแล้วครับ เพราะว่าเราปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จมาแล้วจากใจนะครับ หากว่าใจเลื่อมใสศรัทธาแล้ว จะยืนเดินนั่งนอนกินทำพูดคิด ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับพี่น้อง วันนี้จะขออำลาพี่น้องไปพร้อมกับอารมณ์แห่งบุญแห่งกุศลนะครับ พี่น้องอย่าลืมฟังฟังธรรม ศึกษาธรรมนะครับ เพราะว่าสรรพสิ่งในโลก ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ชมมาจนถึง <laughs> ช่วงสุดท้ายนะครับ รถคันนี้ที่มารีวิววันนี้นะครับ ราคาแปดเอ้ยหมื่นแปดพันห้านะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดี ภาษีหกเก้านะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ซื้อรถจากช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะแลกจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆที่วางใจใช้บริการแล้วก็ ทุกคนที่อุดหนุนทางช่องและทุกๆท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ อยู่ดีมีสุข ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับผม